ไปดูเรื่องของคดีใหญ่ในจังหวัดสงขลาช่วงนี้ก็คือเหตุการณ์นะคะความสูญเสียภายในสวนสัตว์ค่ะซึ่งเหตุการณ์ของการติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีล่าสุดตำรวจมีการตั้งชุดสืบสวนสี่หน่วยค่ะในการเร่งคลี่คลายคดียิงกันในสวนสัตว์สงขลาพบปมความขัดแย้งเรื่องร้องเรียนระหว่างนายสุริยากับหมอภูวดลมาก่อน ความคืบหน้าการสอบสวนกรณีนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถูกนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะยิงเสียชีวิตภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาขณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าในทางการสืบสวนตำรวจยังคงเดินหน้าต่อโดยมีสี่หน่วยงานเข้าร่วมตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะตำรวจกองปราบและก็ชุดสืบสวนกองบังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อคลี่คลายคดีนี้โดยมีการมุ่งประเด็นการสอบสวนข้อเท็จจริงในห้าเรื่องหลักที่เกี่ยวเนื่องกับการบริหารงานภายในองค์การสวนสัตว์สงขลาคือ หนึ่ง กรณีที่นกแก้วมาคอหายไปค่ะ สอง กรณีนอแรดเผือกหายไปก่อนหน้านี้ที่มีข่าวและ สาม กรณีเก้งเผือกหายอย่างปริศนาโดยเฉพาะคุณภูมิที่มีการพบซากและก็ สี่ กรณีการโยกย้ายหมอภูวดลสุวรรณะและประเด็นที่ห้าก็คือความเชื่อมโยงกระบวนการค้าสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์สงขลา ทั้งนี้เจ้าที่ชุดสืบสวนเปิดเผยค่ะว่าแม้ว่าทางบอร์ดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะมีข้อสรุปผลการสอบสวนข้อเท็จจริงออกมาอย่างไรโดยเฉพาะผลการตรวจสอบเรื่องของเก้งเผือกแต่กระบวนการสอบสวนจะยังคงเดินหน้าต่อเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าสุดท้ายแล้วเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไม่ ในขณะที่การสืบสวนประเด็นความขัดแย้งระหว่างนายสุริยากับหมอภูวดลนั้นพบว่าเคยมีการร้องเรียนเกิดขึ้นโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าหมอภูวดลค่ะเคยร้องเรียนนายสุริยาเกี่ยวกับการสร้างสวนน้ำในส่วนตัวของจังหวัดสงขลารวมทั้งนายสุริยาพยายามที่จะมีการโยกย้ายหมอภูวดลมาแล้วหลายครั้งจึงคาดว่าสาเหตุของการยิงน่าจะมาจากความคับแค้นใจที่สะสมมาจากเรื่องที่ผ่านๆมาด้วย ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะว่าจะมีการส่งเจ้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าของกรมอุทยานเข้าไปตรวจสอบกรณีเก้งเผือกตัวที่สองที่ชื่อว่าคุณภาคที่ถูกระบุว่าถูกงูเหลือมกินและก็มีภาพถ่ายตอนที่ผ่าท้องงูเหลือมว่าเป็นวิสัยตามธรรมชาติของสัตว์ป่าหรือไม่หรือเป็นการจัดฉากถ่ายภาพขึ้นมา ส่วนซากเก้งตัวแรกที่คาดว่าจะเป็นคุณภูมินั้นขณะนี้ได้มีการส่งโครงกระดูกไปที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะเพื่อตรวจในส่วนของ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นเก้งเผือกที่เป็นคุณภูมิหรือไม่หรือเป็นเก้งธรรมดาซึ่งทั้งหมดจะต้องรอการตรวจสอบนะคะของเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้สรุปประเด็นไปทีละเรื่องค่ะ ส่วนประเด็นที่มีการพูดคุยกันวันนี้แล้วนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องของนอแรดในสวนสัตว์สงขลาที่มีการหายไปสองอันค่ะปรากฏว่าวันนี้ก็พบว่าได้คืนกลับมาแล้วหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอันที่ยังคงสูญหายและก็ไม่มีที่มาที่ไปเนื่องจากว่าถูกระบุเจ้าที่ที่รับผิดชอบค่ะได้เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ ความคืบหน้ากรณีการสืบสวนลงลึกในรายละเอียดของการบริหารงานในสวนสัตว์สงขลาที่อาจเชื่อมโยงกับกระบวนการค้าสัตว์ป่าและก็อาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ทำให้นายสุริยาถูก นายสัตวแพทย์ภูวดลยิงเสียชีวิตภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาโดยหนึ่งในนั้นก็คือการหายไปของนอแรดขาวสวนสัตว์สงขลาอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่แรดขาวในสวนสัตว์สงขลาตายไปหนึ่งตัวค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไทม์ไลน์ของการหายไปของนอแรดขาวซึ่งคดียังคงอยู่ที่โรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะจากข้อมูลการสอบสวนคดีนี้พบว่าเริ่มจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แรดขาวในสวนสัตว์สงขลาได้ตายลงหนึ่งตัวทางสวนสัตว์ได้มีการตัดนอแรดสองอันซึ่งเป็นนอแหลมที่เป็นนอยาวซึ่งพบว่ามีการโผล่ออกมาข้างนอกกับนอที่มีลักษณะการทู่ที่อยู่ภายในซึ่งต้องมีการผ่าตัดออกมาโดยถูกนำไปเก็บไว้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางสวนสัตว์สงขลาได้มาติดตามนอแรดทั้งสองอันคืนปรากฏว่าได้มีการเบิกคืนนอแรดทั้งสองอันไปแล้วโดยเจ้าที่ของสวนสัตว์สงขลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ปรากฏว่าเมื่อมีการตรวจสอบพบว่ามีการทำเอกสารเท็จเพื่อเบิกนอแรดไปเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้น ต่อมาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางสวนสัตว์สงขลาได้เข้าแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองสงขลาและทางโรงพักเมืองสงขลาได้มีการโอนสำนวนมายังโรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ต้นเรื่องที่พบกรณีนอแรดหายไปซึ่งทางสวนสัตว์ได้มีการสอบสวนติดตามนอแรดที่หายไปปรากฏว่ามีเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะสองคนคือคนที่ไปเบิกนอแรดจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ส่วนอีกคนเป็นคนรับนอแรดทั้งสองอันไปและได้มีการไล่ออกเจ้าที่ทั้งสองคนออกไปแล้วแต่สามารถติดตามนอแรดกลับคืนมาได้เพียงอันเดียวซึ่งเป็นนอที่มีลักษณะการทู่ส่วนนอที่แหลมหายไปอย่างไร้ร่องรอยเนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่รับนอแรดนั้นได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยโรคประจำตัวจึงไม่สามารถขยายผลได้ว่านอแรดแหลมนะคะหายไปตั้งแต่ตอนไหนอย่างไร สำหรับนอแรดในข้อมูลการสอบสวนได้ระบุมูลค่าค่ะว่ามีมูลค่าสูงถึงอันละหนึ่งล้านบาทซึ่งคดีการหายไปของนอแรดนั้นทางพนักงานสอบสวนโรงพักคอหงส์ บอกว่าอยู่ระหว่างการเรียกสอบพยานและก็ออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ปากคำ ส่วนกรณีของนกแก้วมาคอที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าหายไป สิบสาม ตัวทางสวนสัตว์สงขลาสามารถติดตามคืนกลับมาได้ สอง ตัว พร้อมกับผู้ต้องหา หนึ่ง คนที่มีการนำมาโพสต์ขาย แต่คดีนี้ศาลได้ยกฟ้องผู้ต้องหาในข้อหาลักทรัพย์ เพราะไม่สามารถยืนยันได้ว่านกแก้วมาคอเป็นของสวนสัตว์สงขลาจริงหรือไม่ เพียงแค่ดำเนินคดีครอบครองสัตว์ป่าเท่านั้น ซึ่งคดีนี้ทางพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองสงขลาจะมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ทั้งหมดค่ะ